สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ในช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ เหลือเพียงแค่ สิบ ที่สุดท้ายครับ สำหรับทริปดูบอลสุดสนุกเลยครับ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เพราะว่าหมดในช่วงของ Early Bird ไปแล้วนะครับ ใครสนใจครับ อยากจะไปดูเกมเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน สอง นัดเลยนะครับ ก็โทรไปได้ฮะที่ ศูนย์หกห้า หนึ่งห้าแปด ห้าหนึ่งหกห้า นะครับ ก็อ่ะไปว่าถึงข่าวกันก่อนเลยฮะ เมื่อวานนี้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากเชลซีว่ามอยเซส ไคเซโดครับ จะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า ในฤดูกาลนี้นะครับ โดยที่ไกเซโดให้สัมภาษณ์ครับ พูดถึงการใส่เบอร์ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเบอร์ของเจียนฟรังโกโซล่ามาก่อนนะครับ เขาบอกว่าผมภูมิใจมากครับที่ได้สวมเสื้อหมายเลขนี้ครับ ผมพูดคุยกับโซล่าและเขาก็อวยพรผม ผมรู้ว่าหมายเลขนี้มีความหมายมากแค่ไหนครับ ผมเลือกหมายเลขนี้เพราะมันมีความหมายมากสำหรับผมและครอบครัว ผมต้องการสร้างความทรงจำมากมายที่นี่นะครับ ขณะเดียวกันฮะทางฟุตบอลลอนดอนก็รายงานบอกว่าเสื้อชุดเหย้าเชลซีฤดูกาลใหม่ นี้เนี่ยมีจำหน่ายแล้วที่เว็บไซต์เมกะสโตร์ของสโมสรครับ โดยยังเป็นเวอร์ชั่นที่ไร้สปอนเซอร์คาดอก โดยสโมสรโฆษณาว่าเป็นคอนเซปต์แบบในยุค เก้าสิบ นะครับอ่ะก็ยังไม่มีสปอนเซอร์ มาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวของเราเนี่ยของผมเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีมาจำหน่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะฮะ ขณะเดียวกันครับข่าวซื้อขายย้ายทีมนะฮะมีรายงานจาก Sky Sport ครับ บอกว่าเชลซียังไม่ตัดสินใจว่าจะส่งเดวิดวอชิงตันด้วยสัญญายืมตัวหรือใจนักเตะเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่นะครับ นอกจากนี้ฮะมีรายงานจากโรมาโน่ครับบอกว่าวันนี้เนี่ยลาเวียอยู่ในลอนดอนเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายนะฮะกับทางเชลซีนะครับ แล้วก็ Sky Sport ก็บอกว่าทางลาเวียเนี่ยเริ่มการตรวจร่างกายกับเชลซีแล้วครับก่อนจะย้ายจากเซาแธมป์ตันมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับ ขณะเดียวกันครับเบนจาคอบรายงานว่าแม้คริสตัลพาเลซเนี่ย จะ แม้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะไม่พอใจนะครับในการที่เชลซีเข้าหานะครับ แต่ว่าอ๋อขออภัยแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะไม่พอใจกับสิ่งที่เชลซีเข้าหานะครับในดีลของไมเคิลโอลิเซ่แต่แหล่งข่าวภายในเชลซียืนยันว่าไม่มีการผิดกฎใดๆทั้งสิ้นครับและพาเลซเองก็ไม่ได้เรียกร้องอย่างเป็นทางการทำได้เพียงแค่การแสดงออกถึงความไม่พอใจให้กับเชลซีทราบนะครับก็ ทางพาเลสนี่เหมือนตอนแรกจะไม่พอใจว่าไปตอดทางไมเคิลโอลิเซ่ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะขณะที่นิซ่ากินเซล่าครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าอีกคนโดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไปสำหรับเอเลวายีนะฮะนักเตะของมงปลีเย่ซึ่งมีค่าตัวประมาณสามสิบล้านปอนด์ครับและเชลซียังคงต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่อีกด้วยนะครับ ส่วนฝั่งของไซมอนฟิลิปเนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีได้รับการแจ้ง รายสัปดาห์ถึงการซ้อมนอกสนามของอีวานโทนี่ครับเนื่องจากพวกเขาพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงนักเตะมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้อีวานโทนี่โดนแบนจากกรณีที่แกไปเล่นพนันนะฮะสำหรับทางอีวานโทนี่นะครับ ขณะที่ Daily Telegraph ครับรายงานบอกว่าเชลซีมีแนวโน้มที่จะรับฟังข้อเสนอของคอนอร์กาลาเกอร์และเทรโวชาโลบาครับขณะที่คาราบาซัตโอดอยก็คาดว่าน่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นอกจากนี้ครับ Sky Sports ยังรายงานว่าฟูแล่มเนี่ยยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจา ในขั้นตอนสุดท้ายกับเชลซีในดีลของโอดอยโดยคาดหวังว่าจะสามารถปิดดีลได้ภายในสัปดาห์นี้นะฮะนี่ก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่เรียกว่า ยืดยาวมากๆนะโอดอยกับฟูแล่มนะฮะ ขณะเดียวกัน Sky Sports ก็บอกว่ามีอีกทีมหนึ่งใน Premier League ครับที่ยังไม่ทราบชื่อนะฮะที่ให้ความสนใจในตัวของคารามาซันโอดอยเช่นกันนะครับ ฝั่งของ The Guardian ครับรายงานว่า ทางฮาคิมซีเยกเนี่ย กำลังจะเดินทางไปตุรกีเพื่อรับการตรวจร่างกายและมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปร่วมทีมกาลาตาสรายนะครับ นอกจากทางการเดียนรายงานเนี่ย Sunday Times ก็บอกว่าเชลซียังคงกังวลว่าดีลซีเยกไปกาลาตาสรายเนี่ยอาจจะล่มได้เพราะนักเตะเคยเจอเหตุการณ์ดีลล่มกระทันหันมาแล้วสองครั้งในอดีตนะครับ ซึ่งข่าวจากทางฝั่งของตุรกีเนี่ยมีรายงานบอกว่าล่าสุดฮาคิมซีเยกเนี่ยไม่ผ่านการตรวจร่างกายกับกาลาตาสรายนะครับ ขณะเดียวกันครับ ในสื่อของ Transfer News ครับ มีรายงานบอกว่าฮาคิมซีเย็กเนี่ยผ่านการตรวจร่างกาย ที่เข้าตรวจในประเทศอังกฤษก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายตรวจร่างกายผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ส่วนข่าวใหญ่นะเมื่อวานนี้ช็อกเหมือนกันครับ Daily Telegraph รายงานว่าเชลซีเนี่ยจะตัดสินใจขายลุยส์ฮอลล์ครับโดยตั้งค่าตัวไว้ที่สามสิบล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจของนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาครับ มีรายงานจากเดวิดออนสตีนครับบอกว่านิวคาสเซิลกำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับลุยส์ฮอลล์โดยเตรียมจะยื่นข้อเสนอราคาที่สามสิบห้าล้านปอนด์ในขณะเดียวกันครับก็มีแนวโน้มว่าเชลซีจะปล่อยยืมลุยส์ฮอลล์ไปยังคริสตัลพาเลซแต่ยังหวังที่จะให้นักเตะเนี่ยย้ายไปอยู่ถาวรกับนิวคาสเซิลเพื่อเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนอกจากนี้ฮอลล์ยังเป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ออนสตีนยังรายงานเพิ่มเติมบอกว่าโอกาสที่จะได้ลงเล่นเป็นประจำในทีมของเอ็ดดี้ฮาวและโอกาสในการเล่น ยู ซี แอล คือปัจจัยหลักที่ลุยส์ฮอลล์เนี่ยอยากย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของลุยส์ฮอลล์นี่ไม่แน่เหมือนกันฮะจากที่ตอนแรกว่าจะยืมตัวไปพาเลซสุดท้ายเนี่ยอาจจะได้ไปอยู่กับนิวคาสเซิลก็เป็นไปได้นะครับอ่ะก็ข่าวเรื่องลุยส์ฮอลล์กับทางสื่ออย่างเดวิดออนสตีนเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ ประมาณสักสองชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับถ้าเชลซีต้องปล่อยลุยส์ฮอลล์ออกจากทีมนะครับแล้วก็การที่ไกเซโดใส่เบอร์ยี่สิบห้ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ